ผมว่าเราน่าจะมองกันผิดจุดไปหน่อย ผมมองว่า peak time อ่ะมันหายแค่เคสสองเคส ผมว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกอยู่นะ จริง
ใช่ครับตำรวจมีหลักร้อยครับ
ถ้า
ถ้าจะ ผมว่ามันมองว่าไม่แปลกเลยที่เคสมันจะถูก
คุยตำรวจ100 คน
โถมไปขนาดนั้นครับ
เอาง่ายๆครับ
ใช่ครับ แล้วทีนี้ใครจะอยากออกมาเล่นนะครับ คุณตำรวจตำรวจมี100คนนะครับ แต่
แก๊งละ
ใช่
คือผมจะบอกงี้ก่อนว่าคุณตำรวจต้องคิดว่า
4 คัน
tier silver ในเมืองเราเนี่ย มันมีเยอะมากๆแบบมาก ๆ จริง ๆ นะครับ คือตำรวจบอกว่าอ่ะมีรถผบสูงสุดหนึ่งคัน
ครับ
มีผบเฉยๆอีกสองคัน มีแมคคาเรนอีกสองคันสามคันมันโห
สองคันครับแม็กลาเรนไม่ถึงสามครับมีแค่นั้นเลยแล้วก็หมดแล้วครับ
ครับครับที่ผมไม่ได้อยู่ในหน่วยงานผมไม่สามารถรู้ได้ครับว่ามันสองหรือสามกันแน่ แต่คือที่ผมจะสื่อ คือเวลาแก๊งเล็กเขาเล่นกันอย่างเงี้ยครับ มัน โหมันยากนะครับ
สู้ยาก
ที่ไม่ไหวจริงๆ
ใช่
แล้ว
มันคือแก๊ง tier silver ครับ
คันพวกนั้นแล้วคัน
ไม่อยู่แล้วอ่ะพี่มึนไม่อยู่แล้วครับ
โอเคครับงั้นขอแก๊งขอคุยกันหน่วยงานได้ไหมครับงั้น
ครับเรียบร้อยเลยครับ งั้นขอคุยกับหน่วยงาน
ใช่ใช่ที่คุยค้างไว้เมื่อกี้อะครับ หรือตามเลย
พี่ฟ้าเบอร์อะไรตามพี่ฟ้าพี่ฟ้าเอ้ยนี่
อยู่ข้างหน้ามึงเนี่ย
พี่ฟ้าพี่ฟ้าพี่ฟ้า
พี่วิทย์พี่วิทย์ขอแรงหน่อยคุยหน่วยงานพี่วิทย์
นี่พี่
หน่อย
สายฟ้ามาคุยต่อ
ตำรวจอ่ะ
มาผมคาใจอยู่
แต่หมึกแป๊บนึง
ครับ
คือผมจะบอกว่าจริงๆอ่ะเรื่องตำรวจอ่ะมันทำให้แก๊งแม่งไม่อยากเล่น story กันจริงๆนะด้วยความ
ใช่ใช่
ถูก
ที่แบบว่าไหนจะเรื่องจำนวนไหนจะรถที่แม่ง OP เกินไป
ใช่ใช่ใช่ต้องคุย
พี่เอาพี่ฟังผมก่อนนะ
มันจริงๆนะเว้ย
ผมไปถามเอาพี่ฟังผมก่อนผมไปถามแก๊งที่ไม่กล้าตีเขาบอกว่าไม่อยากตีตีไปรถยังไม่มีลากก็ไม่เออ
มันเสียหายเยอะ มันเสียหายเยอะเกิน
ที่กูไม่ได้ประมูลก็เนี่ยแหละกูโดนไปแบบ4 วันนี่เฮีย มัน 10 กว่าล้านอ่ะ
มัน story หนึ่งจะต้องหมดกี่ M ต้องหมด 30-40 M อ่ะ
สายฟ้าเรียกพวกพี่เกตมาหน่อยดิต้องช่วยกันพูดว่ะพวกเราเล่น story กันบ่อยๆอ่ะต้องช่วยกัน
แม้แต่ถึงเราพูดไปอ่ะตำรวจเขาเอาชนะเราเถียงไปไม่ได้หรอกสุดท้ายต้องให้สภาเขาพิจารณาอยู่ดี
ไม่ พี่แต่เราต้องควรพูดเว้ยพี่มันรถมัน
ตรงนั้นอ่ะ
ใช่แต่เราต้องพูดไม่งั้นถ้าเกิดเขาเอาตำรวจแล้วเอาแล้วพวกเราอ่ะถูกปะล่ะ
เออรู้อยู่
เฟอร์รารี่แม็กลาเรนรวมเป็น7
ก็ถูก
คันเอาไงมาไหว7 คันเนี้ยก็แบกได้หลายเคสแล้ว
แต่มันเป็นความรู้สึกที่แบบไม่อยากล่ากจริงๆนะมันเกี่ยงกันล่ากเลยนะเอาจริง
ผมขี่ BM อะแต่ผมไปอยู่บนเขาอะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ
นั่นแหละ
ในวอต้องมีพูดอะว่าแบบ
ขออนุญาตครับถ้า
ครับ
แก๊งจะคุยกับหน่วยงานคุยได้เลยนะครับหน่วยงาน
โอเคครับกำลังตามเพื่อนมาครับ
ก็เดี๋ยวคุยก่อนกันเลยได้มึงผมโทรไปพี่เกตไม่รับสายน่าจะติดธุระ
โอเคครับคือพวกผมอยากคุยกับหน่วยงานตำรวจเนี่ยแหละครับที่คุยกันค้างไว้เมื่อก่อนประเทศลีเมื่อกี้ครับ
อ่ะคุยต่อเลยค่ะหมึกปลาน่า
ได้ได้ได้ครับอันนี้ก็คือ ผมเป็นตัวแทนแล้วครับผมกากินัง SMD Diamond Head อะไรพวกเนี้ยน่าจะเล่นกันบ่อยๆเนี่ยRD กับวินซาก้าก็เพิ่งเล่นไปคือผมรู้สึกว่า รถตำรวจอะครับมันมีมากเกินไปหน่อยอะครับ มากเกินทีนี้คือเท่าที่ไล่มาเป็น7 คันถูกไหมครับ
ค่ะ
คืออยากให้หลาย ๆ คันที่มันโดน อะอย่างเช่น C8 ตำรวจที่มันหายไปอย่างเงี้ยผมว่ามันควรจะมีบทบาทอะไรมากกว่านี้ แมงสาบที่เป็นรถที่โมเดลดีครับ
C8 รู้สึกว่า อันเนี้ยเคยแจ้งกับทางนายกไปแล้วค่ะว่าให้เอาออกก็คือไม่สามารถออกมาใช้ได้แล้ว
อ่ะอันนี้ผมขออนุญาตได้ไหมครับว่าทำไมถึงไม่ใช้คันนั้นนะครับเพราะว่าคันนั้นอ่ะมันไต่ได้โมเดลดีมัน feel คล้ายๆกับแมงสาบเลยครับคล้ายๆกับ C7 เลยที่มันแบบมันดีมากๆอ่ะ
เพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งอะค่ะเหมือนที่เคยเอาออกมาเล่นจำได้ไหมคะแล้วเหมือนกับว่า โมเดลตัวเนี้ยเหมือนมัน bug อะค่ะแล้วมันไปชนกับโมเดลที่เป็นรถร้านค้าอะค่ะ รถตำรวจกับรถร้านค้าค่ะไอ้ C8 อะ
อ่า อ๋อเข้าใจละเหมือนกับที่พี่บอกอ่ะ มันไปชนกับร้านค้าแต่ว่าถ้าสมมติเปลี่ยนโมเดลเป็นโมเดล
ใช่ค่ะใช่
mod นะครับ C8 โมเดล mod เคยเห็นไหมโมเดล mod ของ
อา
C8 อ่ะ
เข้าใจค่ะแต่ทีนี้เราก็เลยทำการที่แบบว่าเราระงับ แบบไม่ให้เอา C8 ออกมาใช้ก่อน
อืม
อ๋อโอเคครับโอเค
แล้วก็แจ้งนายกให้ลบโมเดลตัวเก่าออกค่ะแต่ตอนนี้ก็ได้ยิน
มีได้ยินไหม พี่เอกได้ยินไหม
ผม
โอ
ป๊า
ได้ยินพี่นะผม
เคครับ
อยู่ไหนอะ
ได้ยินพี่นะ
คือม
นี่ไงยืนอยู่เนี่ยเมื่อัปล่อยเนี่ย
น feel ประมาณเนี้ยครับคือหลายๆแก๊งที่เขาแบบว่าไม่ออกมาเล่น story หรืออะไรเงี้ยคือหนึ่งเลยคือเขากลัวตำรวจแล้วคือแบบบางคันมัน เหมือนมัน over เกินไปครับอ่ะเดี๋ยวลอง
ที่เขาไม่กล้าเล่นในเมืองถูกไหมคะ
เดี๋ยว
ไม่ที่ไม่กล้าเล่น story อ่ะ
ทั้งหมดเลยครับทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยครับ
ที่ไม่กล้าเล่น story เพราะว่าเขาก็คือเขาสู้รถตำรวจไม่ได้ถูกไหมคะอันนี้ใน
แก๊งอ่ะ
อ่ะอ่ะผมขอแจ้งให้ทราบก่อนว่าถามว่ารถตำรวจเยอะไหมผมยังมองว่าตอนเนี้ยมันคือสุดของตำรวจแล้วครับถ้าจะเปลี่ยนก็คือมีการลบคันใดคันหนึ่งออกแล้วก็เปลี่ยนครับ
มุมมองของแก๊ง
แต่ผมมองว่ารถตอนเนี้ยมันไม่ได้เยอะเลย
ไม่ไม่ผม ครับครับ
สำหรับตำรวจ
ผมมองว่าเยอะนะจริง
เยอะเยอะครับ7 คันคือเยอะเยอะ
ใช่ผมก็ว่าเยอะ
ผมมอง
แต่ผม
มากๆครับ
ว่าเยอะนะ 7 คัน
มองว่ามันเป็น limit ของตำรวจแล้วครับตอนเนี้ย
ไม่ผม
มันเป็น limit ของตำรวจแล้วอะ
มองว่ามันยังไม่ถึง patch มันนะครับแล้วอีกอย่างรถ
มัน
ใช่
ประมูลในเมืองมันไม่มีบทบาทเลยคือส่วนตัวผมเป็นคนที่ขี่รถประมูลในเมืองคือผมอะไม่อยากเล่นในเมืองเลยเพราะว่า
ต้อง
ผมเจอ
ผม
มันไม่ไหวอ่ะ
ลองแก๊งลองมองดูหน่อยว่ารถประมูลแก๊งเนี่ยต่อคันไอต่อแก๊งเนี่ยมีกี่คันครับ
เอางี้ดีกว่าผมกากินัง
ครับ
SMD Diamond Head
ครับ
สามแก๊งเนี้ยมี4 คัน
สี่คัน
ครับแต่คือ
แก๊งละ
ใช่
ผมจะบอกอย่างนี้ก่อนว่าคุณตำรวจต้องคิดว่า
สี่คัน
tier silver ในเมืองเราเนี่ย มันมีเยอะมากๆแบบมากๆจริงๆนะครับคือตำรวจบอกว่าอ่ะมีรถผบสูงสุด1
ครับ
คันมีผบเฉยๆอีก2
ครับ
คันมีแม็กคาเรนอีก2 คัน3 คันมันโห
สองคันครับแมคลาเรนไม่ถึงสามครับมีแค่นั้นเลยแล้วก็หมดแล้วครับ
ครับครับที่ผมไม่ได้อยู่ในหน่วยงานผมไม่สามารถรู้ได้ครับว่ามัน 2 หรือ
ครับ
3กันแน่แต่คือที่ผมจะสื่อ คือเวลาแก๊งเล็กเขาเล่นกันอย่างเงี้ยครับมัน โอ้โหมันยากนะครับ
มันสู้ยากมัน
ที่ไม่
ใช่
สู้ยาก
ไหวจริงๆมันคือแก๊ง
แล้ว
tier silver ครับ
แล้วคันพวกนั้น แล้วคันพวกนั้นของตำรวจถูกกระจายออกไปอย่างนอกเมืองและในเมืองนะครับ
อ่าเข้าใจครับ
ไม่ไม่ครับผมเจอที่ผมเจอแบบ stack กันเลยครับผมเจอทั้ง เขาเรียกว่า GTO แล้วนะครับไอเฟอร์รี่อ่ะผมเจอทั้ง GTO ทั้งแมคลาเรนแล้วก็ไอคันที่เป็นด้วงอะครับผมเจอพร้อมกันเลยตลอดเลย
ครับ ครับ บางที ตำรวจถ้าเคสมันเหลือน้อยก็ต้องโถมช่วยกัน
ไม่ไม่ไม่ครับ
ตอนนั้นผมเพิ่งห่อเลยนะ
อุ้มพร้อมกันเลยใช่ของผมเจอแบบเพิ่งห่อเลย
งั้นก็ต้องงั้น
แต่คืออย่างคนที่ขับพรมแดงอ่ะเขาจะไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับอ่ะอย่างผมเนี่ยผมขับพรมแดงเหมือนกันผมไม่มีปัญหาแต่ว่ารถร้านค้ามันจะแบบแทบจะไม่ได้เล่นเลยนะครับ
มั
peak time อย่างเงี้ย peak time แบบอุ้มอุ้ม
นหายไปเลยอะ
อ่า
หมดเลยหายสองเคสนี่คือถือว่าบุญมากๆแล้ว
ผมขอบอกก่อนได้ไหมครับว่า จริงๆรถพวกผมก็ไม่สามารถกระจายไปจับรถแต่ละคันได้ขนาดนั้นนะครับ อย่างถ้าผมเจอ อย่างถ้าพวกผมเจอเนี่ยอย่างผมไล่เคสคุณหมึกอยู่เคสคนอื่นก็ถูกปล่อยไปเลยนะครับ
ครับ อันนั้นมันถูกต้องแล้วครับก็คือก็ต้องไล่ผมเข้าใจครับ
พวกผมไม่สามารถกระจายกัน ออกไปจับได้หมดทุกคันได้ขนาดนั้นนะครับ
คือต้องพูดอย่างนี้ก่อนครับผมมองว่าแก๊งในเมืองอ่ะมันไม่ได้ตีกันพร้อมกันหลายคู่ขนาดนั้นครับ
ใช่มันตีทีละคู่เลยครับส่วนใหญ่อะ
เอาจริง ใช่มันใช่
แบบต้องแจ็คพอตจริงๆเป็นสองคู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันก็มากสุดมันก็แค่นั้นนะครับ
คือเท่าที่ผมจะมาคุยกันนะผมอยากให้แบบรถคันที่แบบว่าเป็นมัดแตงเป็นตีเจ็ด
เอางี้ครับ
แล้วก็ไลแคนเนี่ยผมอยากให้มันมีบทบาทมากกว่านี้
ครับ อ่า
มากกว่านี้แบบว่าแบบ ที่ไม่ใช่อยู่ดีเป็นรถหน้าแปลกๆอะครับ
เอาเอา เอาอย่างนี้ไหมครับคุณหมึกผมคิดว่าถ้างั้นทางตำรวจจะจัดรถ ตาม tier ไปละกันตามจำนวนคนของแก๊ง สมมุติว่า tier silver เล่นกันที่มีอยู่20 ถึง 25คนเนี่ยที่เขาเล่นกัน พวกผมจะให้มีเฟอร์รารี่แค่สองคันอย่างเงี้ย นอกนั้นพวกผมจะไปขับ หรือมีแค่คันเดียวเลยก็ได้เราก็เหลือก็แค่มาตกลงกันว่า tier gold จะให้มีรถไอ ตำรวจพวกเนี้ยกี่คัน tier silver มีกี่คัน
พี่หมึกว่าไงอะ แต่ผมรู้สึกว่ารถอย่างเงี้ยมันแบกเคสคุณตำรวจไม่เอะใจเหรอครับว่าทำไมพวกผมลากกันอะไม่เอะกันเลยอะเนี่ย
อ่า
เคยเอะใจบ้างไหมครับ
กูก็งงไงเหี้ย
ก็ถามว่า story ที่ผ่านมาตำรวจผมบอกเลยนะครับว่าเยอะมากแน่นแน่นจนจะแบบว่าล้น ในวอพูดไม่ได้ยินกันแล้วครับ ทั้งสองวอเลยวอห้าและวอสี่ คือพวกผม แบบแน่นมากเลยครับแน่นแน่นแน่นจริงๆ จนถึงขั้นแบบว่าเบิกรถกันแบบ บักกันละนาวก็มีแต่ว่าแบบ กว่าจะเบิกได้อะต้องให้ตำรวจโหมออกไปข้างนอกหมดก่อนแล้วเหลือแค่คนจะเบิกรถที่สอนอะมันถึงขั้นนั้นจริงๆครับตำรวจเยอะจริงครับ
แต่มันเยอะแค่ช่วง
ครับ
peak time ค่ะพอหลังรีตำรวจก็จะเหลือ
ใช่
พูดตรงๆว่าเหลือน้อยมากหลังรี
นั่นแหละครับมันก็เหมือนกับแก๊งอะครับคือ
อืม
player ในเมืองเราผมก็มองว่าคนที่ทำงานแล้วหรือคนที่แบบว่าไม่เรียนอันนี้ขออนุญาต OC นะครับก็มันก็มีไม่เยอะหรอกครับ
ค่ะ
มันจะไปหวังว่าเออเดี๋ยวรอเล่นตีสองตีสามเอาอะไรเงี้ยมันผมว่าเราน่าจะมองกันผิดจุดไปหน่อยผมมองว่า peak time อะมันหายแค่เคสสองเคสผมว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกอยู่นะจริงๆ
ใช่ครับตำรวจมีหลักร้อยครับถ้าจะ
ถ้า
ผมว่ามันมองว่าไม่แปลกเลยที่เคสมันจะถูก
คุยตำรวจ100 คน
โถมไปขนาดนั้นครับ
เอา
ใช่ครับแล้วทีนี้ใครจะอยากออกมาเล่นนะครับคุณตำรวจตำรวจมี100คนอ่ะ
ง่ายๆครับ ผมยกตัวอย่างเลยเคสล่าสุดที่ผมเพิ่งจบกับวิงซาก้ามาครับ มันเป็นการที่แบบเล่นยากมากหาที่แบบ
ครับ
คือจะเอาวันคือเหมือน
กว่าจะได้แต่ละเคสอะ
งั้นผมจะแบ่ง
อืม
tier ให้ครับตำรวจก็จะแบ่ง tier ในการเล่นให้
แล้วถ้า silver ตีพร้อมกับโกครับทำไงอะ
ถ้า silver ถ้ามันเกิดมีการตีพร้อมกันแบบหลายๆแก๊งอย่างสองแก๊งตีพร้อมกันหรือสามแก๊งตีพร้อมกัน พวกผมก็ต้องเพิ่มจำนวนรถ เพิ่มขึ้นครับ
ผมว่ามันเป็นอะไรที่ยากไปไหมครับถ้ารถตำรวจลง ไอ้รถผบสูงสุดกับผบหรือรองผบไปใช้คันเดียวกัน
อาหนูพอเข้าใจหนูพอเข้าใจฝั่งแก๊งแล้วที่เขาจะ
ง่ายเลยนะครับง่ายเลย
อืม
สื่อมาก็คือเหมือนประมาณว่าเขาอยากให้จำกัด คันออกไปเลยอย่างเช่นถ้าเกิดจะ C7 ก็มี C7 กับไลแคนไปเลยแค่เนี้ย คือไม่ต้องมาแบ่งยศว่าอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้ตามที่มีเข้าใจแบบนี้ถูกไหม
ประมาณนั้นครับผมว่ารถตำรวจแบบแม็กที่5คันอ่ะมันผมว่ามันก็เยอะมากๆเลยนะครับมันจะได้รู้ว่าโอเคเจอคันนี้ควรเล่นแบบไหนเจอคันนี้เล่นแบบไหน
มัน มัน มีมันเรา
ไม่ใช่ว่าแบบไม่ใช่แบบมองเลยแบบ
จะจำกัดรถไม่ได้
ไม่อันนี้คือที่เขาจะสื่อไงว่าเขาอยากที่เขาจะเสนอมาคือแบบนี้
พี่มืดพี่มืด
ก็คือแบบว่า
ยังไงเราก็ต้องขับตามยศอยู่แล้ว
อืม
คือมันเอาจริงๆนะเอาลองคิดอย่างนี้ครับลองตัดเรื่องตัดตามยศออกเลยครับ
เขาจะขับตามยศกูจะบ้าตายไว้เหี้ย
คุณรู้ว่าคุณยศอะไรยศผบผบมีสามคนก็ใช้ไปเลยครับโคดี้แหละครับสามคน
ใช่คันเดียวกัน 3 คนไปเลย
คันเดียวกับสามคนแล้วก็ถ้าสมมติใครยศผู้กองอะไรอย่างเงี้ยใช้ C7 ก็ C7 กันหมดเลย ไลเคนก็ไลเคนกันหมดเลย มาเซก็ใช้มาเซกันหมดอะไรอย่างเงี้ยลองตัดเรื่องยศไปครับเพราะมันเป็น story ครับ
ที่ผ่านมาก็เป็นแบบนั้นครับ ใครมียศไหนก็ขับรถของยศตัวเองครับไม่มีขับรถข้ามยศเด็ดขาด
เข้าใจครับเข้าใจคือที่พี่วิทย์จะสื่อก็คือประมาณว่าคือถ้าผบรองผบอะไรเงี้ยขับร่วมกันได้ไหมหนึ่งคัน
อืมใช่ขับร่วมกันไปเลยครับ
สารวัตรกับผู้กองคันเดียวกันได้ไหม เออแล้วก็ล่างลงไปมีสองคันที่เลือกเลยว่าจะขับไปไหนรวมเป็น5คัน ผมว่าอันเนี้ยน่าจะโอเคคนในเมืองก็ได้รู้ว่าโอเคเจอแบบนี้เจอคันนี้เล่นแบบไหนเจอคันนี้เล่นแบบไหนไม่ใช่อยู่ดีมาเจอรถหน้าแปลกเอ้าอันนี้รถอะไรวะเอ้ยไต่ได้ปะวะอะไรอย่างเงี้ยมัน
เพราะ ใช่ ไอไอรถอะไรอะไรนะไอผบสูงสุดอะไรนะอันนั้นน่ะก็มาใช้เป็น
ใช่ใช่
GTO ก็นะครับ ไอนั่นน่ะไอเฟอร์รี่อะไรน่ะ ผมมองว่ามันจะ work กว่าครับ เพราะว่ามันเอาจริงนะผมเล่นที30ใบเนี้ยผมอยากจะจบในภายใน2 วัน3 วันนี่ผมลากกัน4-5 วันตลอดเลย แบบตำรวจหน่วยงานเยอะจริงครับ แต่ผมเสียมูลค่ามากกว่านั้นไง
ไหนจะค่าบินค่าผมก็เสียลูกกระสุนพวกเกาะ
story หนึ่ง
ค่าตำรวจก็เสียเหมือนกันครับ ทั้งค่าเพนและ AED
ผมมองว่าเสียน้อยกว่าผมนะผมเสียไม่ต่ำกว่า10 กว่าล้านนะ แค่ tier silver อะ
ใช่ผมอยากให้ตำรวจแบบมองไปถึงแก๊งเล็กๆด้วยครับอย่ามองแค่แบบ เนี่ยพวกผมแค่3-4แก๊งที่เป็น tier gold
ผมว่าเรื่องการเสียทรัพยากรยังไงการที่แก๊งที่จะพร้อมเล่น story คือยังไงก็ต้องพร้อมเสียอยู่แล้วครับ
เข้าใจครับเข้าใจแต่คือตอนเนี้ยแก๊งมันมีเยอะมากๆแต่เขาไม่กล้าออกมาเล่นครับคุณตำรวจต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย
งั้นแบบนี้
คือผมอยากรู้คือตำรวจ
ถึงพูดไงครับว่า tier แต่ละ tier ผมจะเลือกรถออกมา ในจำนวนที่จำกัดอะครับ
ก็คือไม่ลดถูกไหมครับ คือพวกผมไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงในการพูดกับตำรวจเลยถูกไหม
มีครับมี
ทำไมพี่ไม่ฟังเลยพี่เถียงช็อตๆเลยพี่ตำรวจ
โอ้ยเยี่ยหลุย
อันนี้ผมไม่ได้
ผมว่าก็อยากให้แก๊ง ลองมองในมุมมองตำรวจ
เอางี้ครับคุณตำรวจเอางี้
งั้นลอง
เราลองสลับกันสักรอบไหมคุณตำรวจลองไปฟาร์มไหมให้ผมลองเป็นคนไล่เอาปะผมอยากรู้ว่าคุณตำรวจจะใช้ของเยอะขนาดไหนมันเอางี้เนี่ยอย่าง silver ที่เขาเล่นเนี่ยมันไม่ควรเป็น 4-5 วันเลยนะคุณตำรวจ คือจะรอให้ตำรวจไปนอนรอให้ตำรวจน้อยผมว่ามันไม่ใช่อ่ะ
สภาว่างคนหนึ่งไหมครับ
จริงๆนะอันนี้ผมพูดจริงๆมันไม่ใช่ว่าจะรอแบบตี 3ตี 4ตี 5อย่างเงี้ยตี 3หมอก็ออกตามละ
พอ
คือ peak time อ่ะมันควรจะได้มากกว่านั้นครับคือถ้าจะบอกว่าผมขับรถไม่เก่งอ่ะ ก็อาจจะใช่ครับแต่ผมว่าไม่ใช่ทั้งหมด
ครับว่าไงครับ
คือสิ่งที่พวกผมอยากได้อะแค่
เรามองมากกว่านี้ครับนอกจากรถอย่างเดียว ตำรวจคนก็เยอะด้วยครับ
ถ้าไม่แก้ตอนนี้
ก็ต้องใช้แผนเหมือนกัน
ผมเข้าใจครับถ้าไม่แก้ตั้งแต่จุดนี้ครับภายภาคหน้ามัน ก็จะยิ่งมีปัญหาแต่เดิมๆครับเรื่องเนี้ยผมจะบอกให้ฟังนะ หลายแก๊งที่ไม่อยากเล่นเพราะอะไรหนึ่งตำรวจแม่งโคตร OP เลย สองเราไม่มีสิทธิ์ที่เราจะพูดได้เพราะเราเป็นประชาชน ตำรวจครับตำรวจมันถือกฎอยู่แล้วอะกฎของตำรวจอะประชาชนมันก็ไม่มีสิทธิ์ ถืออะไรอยู่แล้วอะมันไม่มีสิทธิ์พูดอะ
มะนาวไปเปลี่ยนชุดเขาประชุมทำไมใส่ชุดนี้มา
กูเพิ่งมากูไปนั่นกูเพิ่งเข้าเวรมาเนี่ย
ขอเปลี่ยนชุดในสภา
พอพูดปุ๊บ
เดี๋ยวครับเกิดอะไรกันขึ้นเกิดอะไรขึ้นครับ
คุยต่อจากเรื่องที่แล้วครับพี่มืด
เขาอยาก
คุยกันเรื่องรถเรื่องอะไรพวกนี้ครับของตำรวจ
ไม่ก็ตรงนี้เดี๋ยวผมบอกแล้วเดี๋ยวผมจัดการให้กับทางแอดมินตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลย
เพราะว่าเอาจริงๆนะในการที่แบบว่าผมพยายามแบบ อยากจบ story กันไวแล้วมันแบบว่า มันก็ไม่จบค้างคากันแบบว่า4-5 วัน บางทีผมเล่นทีอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ย ผมมองว่ามัน น้องๆผมมันก็แบบว่า มันก็เหนื่อยอะ หน่วยงานก็เหนื่อยอะถูกไหมล่ะ
เข้าใจอันนั้นพี่วิทย์แต่คือที่มีจะสื่อก็คือช่วง story ของพี่วิทย์กับ วินซาก้าที่มีมองอ่ะเหมือนตอนนั้นที่พี่วิทย์เล่นกันอ่ะ อุ้มอุ้มกันน้อยมากอ่ะพี่วิทย์อันนี้
เข้าใจครับ
ไหม
อุ้มกันน้อยก็เพราะว่ามันเป็นทางของทางที่แบบ
เข้าใจแต่คือแบบ
เขาไม่พร้อม
อุ้มทีก็คือแค่2เคส3เคสอะซึ่งตำรวจมันสามารถปิดได้
ถูกไหม ก่อน
ปิดได้อยู่แล้วอะพี่วิทย์
ก่อนหน้านั้นก่อนที่พี่จะลงมา tier ซิลพี่ก็เล่นอยู่ tier โก
พี่หมึกไม่ต้องอะไรหรอก MD กับกากินังเนี่ย15ใบเนี่ย
พี่ยังเล่นได้
งี้มาเดี๋ยวผมอธิบายเลย
ยาวเลย
ตั้งแต่เรื่องเดี๋ยวทีละเรื่องเลยตั้งแต่เรื่องรถเรื่องตำรวจเลยมีต่อยมา
คุยเลยคุยเลย
หลงเรื่องตำรวจก่อนนะว่าทำไมถึงต้องมีเยอะทำไมถึงต้องมี100 คน การทำตำรวจครับต้องทำงาน24 ชั่วโมง การที่ผมต้องเตรียมคนมา100 คนก็เพื่อว่าหมุนผลัดเปลี่ยนครับเพราะบางคนก็ป่วยบ้างบางคนก็ลาบ้างบางคนก็ติดเรียนบ้างอย่างที่หมึกเคยพูดไว้
โปรที่ว่างมีคนเข้ารับตำแหน่งรถต้องมีอีกงี้หรอ
ว่าแบบว่า บางคนก็ติดธุระในการเรียนบางคนก็นู่นก็นี่ก็นั่นไม่ใช่ว่าอยู่ในวัยทำงานหรือวัยว่างงานทุกคนที่จะเข้ามาเล่นได้พร้อมกันหมด ถูกไหมอันนี้การตำรวจจะมีจำนวนเยอะมันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วส่วนถามว่าทำไม story ที่ผ่านมาตำรวจเข้ามาเยอะจังอะไรจังอันนี้ผมเป็นความผิดพลาดของพวกผมจริง ที่ทำให้ในเมืองมันเล่นยากเพราะว่าการมีตำรวจเยอะแก๊งเล็กๆมันก็เล่นยากจริงๆอันเนี้ยเดี๋ยวแบ่ง tier ให้ ลดจำนวนตำรวจให้แต่หมึกเข้าใจไหมว่าบางคนอ่ะ มันว่างเข้ามาเล่นมันก็อยากเล่น story อย่างเป็น story แก๊งใหญ่ๆน้องก็อยากมาเล่นกับกันเหมือนกัน ดังนั้นอ่ะหมึกก็ต้องให้ผมเวลาผมด้วยในการคิดแผนว่าผมจะจำกัดจำนวนตำรวจยังไงให้แบบว่า
พี่มะนาวพี่เดี๋ยวผมขอแทรกหน่อย story หนึ่งกับตำรวจประมาณกี่คนครับ
ถ้าเป็นพวก story ใหญ่ๆครับอย่าง MD อย่าง Diamond Head อย่างอะไรแก๊งที่มันนั่นๆตีกันครับ tier gold ตีกันอ่ะตำรวจจะเยอะมากเลยครับประมาณ70 35 70 60อยู่ประมาณนี้
ตายอ่ะ ตาย
อันนี้รวม2วอนะคะ
อันนี้แต่ไม่มีหมอนะแต่ไม่มีหมอนะครับไม่มีหมอ
แค่ตำรวจ
ก็คือแค่ตำรวจ70
ถือว่าไม่เยอะมาก
แล้วก็ไม่รวมหมอ ไม่เยอะ
ไม่มีหมอครับไม่มีหมอ
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะพ่อมึงไงไอ้หลุย ที่ปั่นจัด
ผมอยากให้พี่มองอย่างนี้ไอ้เรื่อง story เดียวอะพี่สมมติว่าพี่ตีกับวิสก้าใช่ปะ ตรงนั้นเราไปโทษตำรวจไม่ได้หรอกเพราะว่า ถ้าเรามองถ้าสมมติว่าพี่เคยเล่นมา
เข้าใจ
มันหนึ่งหนึ่ง
พี่คุยแค่เรื่องรถ
พอประมาณเยี่ยหลุย
พี่คุยแค่เรื่องรถ
อย่าปั่นดิสัตว์เดี๋ยวพากูหลุดเลย
มันไม่ได้คุยแบบเรื่องกัน
ส่งเรื่องรถอะเข้าใจนะเข้าใจทุกคนเลยว่ารถมันเยอะไปอย่างเจอเฟอร์3 คันอะแม่งก็เล่นไม่ไหวหรอกถ้า1-1ถูกไหม ตรงเนี้ยผมรับข้อเสนอเลยว่าเดี๋ยวจะลดจำนวนรถให้ถ้าแบบเป็น tier เล็กตีกันอะไรตีกันอย่างเงี้ยแต่ถ้าหลายๆแก๊งตีกันโอเคมันก็ต้องออกครบทุกคันถูกไหมแต่ถ้าแก๊งเดียวตีกันอย่างเงี้ยอาจจะออกคันเดียวผมลดให้เลยแล้วก็รถรองผบก็ออกคันเดียวอย่างที่ขอเลยครับ
คือที่พวกผมจะสื่อกันนะครับ ที่แบบจะสื่อกันจริงๆอะนะคือไม่อยากให้มันมีการสับเปลี่ยนโมเดลบ่อยๆ แล้วก็
ไม่เปลี่ยนแล้วครับหมึก
โอเค
ตอนแรกที่
ครับเพราะว่า
เปลี่ยนอะเพราะที่เล่นพี่เปลี่ยนนะตอนแรกเลยบอกไอ้โมเดลที่ซื้อมาตั้งแต่รถกบยันไอ้รถ
ยกมืออีกอะ
บ้าๆบอๆเลยรถไอ้แคมน่ะมัน bug หมดเลยครับ ซื้อมาลองลองแล้วก็ให้ใช้จริง แล้วใช้จริงมันใช้ไม่ได้ คือน้องก็หาซื้อกันมาเองเข้าใจใช่ไหมครับ
เมื่อกี้มีคำถามจากแก๊งมาก็คือที่เขาพูดว่าแล้วถ้าเกิดคนละ tier เขามี story กันล่ะ เมื่อกี้ที่เขาพูดมา
คนละ tier มี story คือยังไง Gold กับ Silver ตีกัน
ที่เราจะไป
ไม่เราไม่จำกัดแบบนั้น เราไม่ได้จำกัดแบบนั้น เราจำกัดแค่นับเป็นแก๊งเลยแก๊งใดแก๊งหนึ่งตีกันเลยครับ คือถ้าตี story เดียวก็ลดจำนวนลดลงออกหมดเลย ไม่ว่า tier Gold หรือ tier อะไร เพราะมันจะให้มันจำกัด tier ตีกัน ถ้ามันตีข้าม tier มันก็ลำบากอยู่ดีถูกไหม
ถ้าไม่ก็นับเป็น story เลยครับ ถ้าเกิดจะเลือกที่จะแบบว่าไม่ลดจำนวนรถออกอะผมว่าก็อ่ะสมมติ คู่หนึ่งถ้าตำรวจมองไว้หนึ่งก็หนึ่งถ้ามาอีกคู่หนึ่งไม่ว่าจะ tier อะไรก็มาเป็นสองอะไรเงี้ยก็
ใช่ใช่ใช่ครับ จะเป็นแบบนั้นไป
กูขี้เกียจเถียงแล้วไอ้แม่เย็ด
ส่วนเรื่องรถตลอดที่เยอะนะขอโทษที่เกิดความเข้าใจผิดด้วยครับไม่ได้ประกาศเอารถออกอ่ะมันเลยทำให้รู้สึกว่ารถมันเยอะแต่จริงรถมันออกไปแล้วครับมันเหลือแค่ที่ใช้ได้จริงส่วน C8 นะครับที่ถามกันมาว่าทำไมถึงไม่เอามาใช้ทางด้านนี้โมเดลมันดีครับถามนายกโดเลย
คำตอบแล้วครับได้รับคำตอบแล้ว
นายกโดไม่เอาให้ใช้ครับ ไม่รู้มันไม่ปรับให้มันไม่ให้ใช้มันให้เอาออก
ขอบคุณที่เข้าใจครับพี่มะนาวไปหนึ่ง
ไอ้
เย้หลุย
ไอ้รถอะไรนะไอ้ผบสูงสุดอะไรน่ะ
อ๋อ
มันจะไม่เจอใช่ไหม
รถผบอะไรเงี้ย
มีคันเดียวเนี่ยพี่วิทย์
มันมีคันเดียวครับ มันมีคันเดียวจริงๆอ่ะมัน
คือใครใช้อ่ะครับคันนั้น
พี่แบ็คค่ะพี่แบ็คเป็นคนใช้
อ๋อ
ใช้คันเดียวเลยค่ะ
คันละ100 ล้านนะผมไม่เป็นปัญญาเอื้อมหรอกครับ
แต่จริงๆนะ คือถ้ามองในมองกลับกันผมก็เข้าใจตำรวจแต่ตำรวจก็ต้องเข้าใจแก๊งด้วย
พวกผมเข้าใจพวกผมก็คิดอยู่แหละว่าพวกคุณเล่นยากกันจริง
ผมว่าสุดๆละจริงๆแท็กแทบแบบว่าไม่ต้องเล่นอ่ะถ้าเจอเฟอร์รี่อ่ะ
พี่วิทย์เอางี้นะถามว่าเจอเฟอร์อะแท็กได้ไหมพี่เฟอร์มีดีแค่ boost จริงๆครับพี่
เลี้ยวด้วยครับพี่เลี้ยวด้วยครับ
เลี้ยวมันดีกว่า
แค่ boost
เลี้ยวมันดีจริงแต่ว่าถ้ามันก็ปืดไปเลยอ่ะ
พี่ว่ากันต่อ
มันไม่ได้แบบว่ามันไม่ใช่แบบว่ามันล้อหลอกไม่ได้นะบางทีผมเจอรถแบบแท็กล้อหลอกบางทีก็ตามไม่ทันเหมือนกันนะพี่
ผมบอกเลยว่า
มันไม่ใช่แบบว่ารถที่แบบว่าแบบมันจะสมบูรณ์แบบรถตำรวจอ่ะมันไม่สมบูรณ์
สิ่งที่แก๊งทุกแก๊งกำลังจะสื่อก็คือจะบอกว่าในการเล่น story tier รถอ่ะคือก็ใช้คันไหนก็คือคันนั้นเลยคือมันจะได้แบบว่ามันจะได้มีปัญหาที่ว่าแบบเดี๋ยวเบิกคันนู้นมาเดี๋ยวเบิกแม็กลาเรนมาเดี๋ยวเบิก C7 มาอะไรอย่างเงี้ย
พี่ tier มันใช้คันไหนคันนั้นพี่อย่างผมอะถ้าผมเล่นเทอร์อุ้มใช่ไหมผมก็ขับแต่เฟอร์นะผมไม่เคยขับคันอื่นเลยส่วนไอ้เจ้าเจเดนเจ้าของรถแม็กลาเรนยศของถึงถูกไหมเขาก็ขับแต่แม็กลาเรนเขาไม่เคยขับคันอื่นเลย ถูกไหมครับ
ขอถามพี่แครอทยศอะไรครับพี่แครอท
แครอทไปนั่งกับไปกับมิไปกับเจเดนไปกับทุกคนครับแครอทไม่เคยนั่งคนเดียว
พี่แครอทเคยขี่ไหมเคยขี่อย่างงี้ไหม
ขี่ครับขี่แต่ไม่เคยนั่งคนเดียว
อ๋อก็คือยศไหนก็นั่งได้แต่ต้องมี
ใช่
รุ่นใหญ่ไปด้วยใช่ไหม
ใช่
เจ้าของรถต้องไปด้วยเท่านั้นค่ะถึงจะไปได้
อย่างเช่นจ่ามะนาวไปคนเดียวเงี้ยแครอทก็ขอไปด้วยได้ครับ
ใช่ครับมันก็ขอ
จ่ามะนาวก็ให้แครอทขับให้ก็ได้ อย่างนี้ครับ
แต่ตอนนี้ที่เรามีปัญหากันอ่ะไม่ได้ปัญหาเรื่องรถเรื่องอะไรหรอกมีปัญหาเรื่องว่าจำนวนตำรวจกับจำนวนรถอ่ะมันมากเกินไปมันทำให้เล่นยากอย่างเจอเฟอร์3คันอ่ะอย่างที่คุยกันอ่ะ เจอเฟอร์3คันไม่พอมาเจอแม็กเลนด้วยคือเจอรถ tier สูงหมดเลยแล้วเราขับรถ tier ต่ำอย่างเงี้ย มันกลายเป็นว่าเหมือนเราโดนลุมถึงอ่ะมันก็เลยการหนีรอดเปอร์เซ็นต์มันเป็นศูนย์ถูกไหม
คือรถ tier ต่ำอ่ะมันไม่มีหรอกครับต้องบอกว่าคนในเมืองอ่ะตอนออกมาเล่น story มันไม่มีใครเอาพวก XA อะไรพวกนี้มาขับแบบมันคือ tag อะ ใช่มันคือ tag อะขั้นต่ำแล้ว
มันคือ มันก็แบบว่ามันมองว่าเอ้ยเราก็เหมือนว่าแบบไอ้รถพวกนั้นเป็นรถไล่ tier ประมูลแล้วมาเจอไล่ tag เนี้ยเหมือนโดนลุมอ่ะ ถูกไหมเจอเฟอร์ที3คันเงี้ยลุม tag ถูกไหมที่เราไม่โอเคอ่ะ ผมถูกไหมที่แบบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เล่นยากทำให้รู้สึกว่าเล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่มันคือเคสอุ้มไงจ๋าเราเลือกเคสไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
ใช่ใช่เราเลือกเคสไม่ได้อะไรไม่ได้หรอกแต่ในมุมมองเขาก็คือเขามุมมองว่า มันเยอะมันทำให้เขาเล่นยากแล้วต้องมาชนกันเรื่องอย่างเงี้ยแล้วเจอถามอามิเหมือนเขาเจอรถประมูล3คันอะลุม tag คันเดียวอะ เข้าใจอารมณ์เขาใช่ไหมล่ะ
ไอ้ผมถามหน่อยได้ไหมเรื่องแบบว่าถ้าสมมติการนั่งไปด้วยกันอะ มันสามารถยศต่ำสามารถขับ รถสูงได้เหรอแล้วผมถามเลย
พี่วิทย์ผมมองว่าตรงนั้นอะเรากำลังไม่ได้ไปคุยเรื่องรถเราไปคุยเรื่องคนนะพี่ ซึ่งสุดท้ายแล้ว ค่ามันก็มีเท่ากันหมดก็คือมีแค่3คันพี่
เมื่อกี้ตำรวจแจ้งแล้วนะพี่วิทย์ก็คือเจ้าของรถต้องนั่งไปด้วย
สุดท้ายแล้วมันก็มีแค่3คันพี่
ใช่พี่มัน
ไอ้ตรงนี้ผมเข้าใจผมเข้าใจตำรวจนะ
เพราะว่ามันเคยมีกรณีคนที่ไม่มียศไม่ถึงแล้วมาขับอ่ะน้องโดนบินเลย2 ล้าน
หมึกเข้าใจใช่ไหมเรื่องนี้
ครับเข้าใจครับเข้าใจ
เอาเงี้ยมิกผมว่าหาทางออกตรงนี้เรื่องรถอะเดี๋ยวถ้ามันเล่นกัน tier เล็กเล่นนะครับเดี๋ยวเราประกาศรถออกให้หมดเลยแล้ววันนี้เอลไปประกาศด้วยเอารถไหนออกให้หมด แล้วก็อย่าให้เขาขับมาให้เขาเห็นนะรถที่เอาออกไปแล้วรถที่ไม่มีในร้านค้าห้ามขับออกมาเด็ดขาด แล้วประกาศ tier รถชัดเจนแล้วก็การเล่นของต่อไปเนี้ยที่แก๊งเล็กๆเขาจะเล่นกันอ่ะหรือเขาได้จะออกมาเล่นอ่ะควรจำกัดรถให้เขาหน่อยเพื่อให้เขาได้เล่นได้ง่ายขึ้นให้เขาได้กล้าออกมาเล่นมากขึ้น
โอเคส่วนเรื่องรถคือจะไม่มีเปลี่ยนใช่ไหมครับผมจะได้จำไว้ว่าคันไหนมันข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไงจะได้จำไว้
ไล่แล้วกันครับ ไล่เลยครับมีมัดแตง แล้วก็มัดแตง C7 EVO
พี่หมึกเราฟังช็อตนี้
ไลแคน แม็กลาเรนแล้วก็
ครับสี่ละห้า
แล้วก็ ผบไอเฟอร์ไอเฟอร์รี่
เออ แล้วก็รถสูงสุดอ่ะ
ก็คือเจ็ดคันทั้งหมด
สูงใช่ใช่แต่สูงสุดอ่ะมันเป็น
ขับคนเดียว
ใช้อยู่คนเดียวอะครับ
เข้าใจครับเข้าใจ
มันไม่ได้ไปยุ่งใช่
ก็ตีเป็น6 คัน
ใช่ครับตีเป็น6 คัน
พี่มะนาวครับ
อืม
ผมขออย่างหนึ่งได้ไหมก็คือพวกผมอะมาถามกันเฉยๆอย่างเงี้ยแต่พี่คนนึงจะให้ผมไปเป็นตำรวจเฉยเลยผมไม่ได้
ใคร
อยากมาเนี่ยพี่คนนั้นบอกว่าลองมาเป็นตำรวจดูไหมลองมาอะไรอย่างเงี้ย
เออมึงก็อยากเป็นอยู่ไม่ใช่เหรอหลุย
ไม่คือผมจะมาหาทางออกครับไม่ได้มาอยากเป็นตำรวจครับ
ไม่หลุยก็อยากเป็นอยู่ไม่ใช่เหรอที่คุยกับพี่ไว้อะ
ขอบคุณครับพี่จี้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณ9 เดือนครับผมขอบคุณมากครับ
การฟาร์มของแต่ละหน่วยงานหรือกับแก๊งมันคนละแบบอยู่แล้วตำรวจก็ต้องฟาร์มด้วยการไล่เคสถูกไหมอันเนี้ยอยากให้มองแบบนี้มากกว่า
แต่ไม่สมควรไม่สมควรพูดเฉยๆครับ
เคหลุยไอ้เนี่ยช่างมันเถอะเดี๋ยวพี่จัดการให้อันไหนที่พูดพี่เดี๋ยวใครที่พูดเมื่อกี้ขอโทษหน่อยจะได้นั่นเพราะว่าเราไม่นั่นหรอกคือเขาเป็นแก๊งเขาไม่จำเป็นต้องมาเป็นตำรวจอยู่แล้ว
ไม่ใครพูดอะ
ไม่รู้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับช่างมันครับ
ไม่
ขอโทษหลุยขอโทษด้วยขอโทษด้วยที่แบบว่าที่ไม่พูดตำรวจพูดจาไปไม่โอเค
ครับ
ใช่ใช่แต่เอางี้แหละพี่รับปากงี้ดีกว่าเพื่อให้การพี่เข้าใจแหละว่าที่ผ่านมามันเล่นยากจริงอะไรจริง แต่การที่ออกมาเล่นนะคือหลุยอยากให้รู้สึกว่าแบบพร้อมไม่พร้อมก็ออกมาเล่นหน่อยอย่างเงี้ยให้รู้สึกว่าเล่นได้สวนได้อะไรได้อย่างเงี้ยเข้าใจใช่ไหม
ผมว่าพวกเนี้ย ทางหน่วยงานนะครับ เรียกแก๊งมาประชุมก็ได้นะครับจะได้เข้าใจกันทั้งหมดเลยเพราะว่า ถ้าจากมะนาวจะทำเนี่ยผมมองว่ามันเป็นการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่อยู่นะแล้วเขาได้เข้าใจตรงกันด้วยว่าโอเคถ้าเกิดกูออกมาเล่นเงี้ยตำรวจมันจะมีเท่านี้มีอะไรเท่านี้เขาได้คำนวณกันว่าสมควรแบบเหมาะสมไหมกับการที่จะออกมาเล่นอะไรเงี้ย
เราต้องให้เอลเป็นคนตัดสินอีกทีด้วยผมแค่มาเจรจาให้เฉยครับอำนาจตัดสินอยู่ที่เอลอยู่ดีครับ
โอเคครับแล้วนี้คือพวกผมที่เป็นตัวแทนมาคุยจะได้รับคำตอบไปเลยไหมครับว่าจะเป็นแบบไหนแล้วเดี๋ยวค่อยไปบอกแก๊งอื่นอีกทีก็ได้ครับ
มีข้อความในตำรวจเขาแจ้งมาว่าเขาสอบถามมาว่าจะมีพอสเข้ามาหรือเปล่าถ้าเกิดมีให้แจ้งเขาได้เลย